ดาเนียลบทที่ 1 ข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 9 เรื่องของดาเนียล มีเรื่องราวในพันธสัญญาเดิมเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อดาเนียล ประเทศใหญ่ที่เรียกว่าบาบิโลน บุกอิสราเอล ที่ซึ่งดาเนียลอาศัยอยู่ อิสราเอลพ่ายแพ้และน่าเศร้าที่ผู้คนจำนวนมากถูกจับไปเป็นเชลย กษัตริย์แห่งบาบิโลนได้คัดเลือกเด็กฉลาดจากกลุ่มคนเหล่านั้น และมอบการศึกษาที่ดีแก่พวกเขา เชื่อกันว่าหากพวกเขาเติบโตได้ดีและทำงานให้กับบาบิโลน ในที่สุดก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชาติบาบิโลน ดาเนียลและเพื่อนทั้งสามของเขาได้รับเลือกให้เป็นเด็กฉลาดและได้รับการศึกษา หากคุณต้องการทำงานให้กับประชาชาติและกษัตริย์บาบิโลน คุณต้องเรียนรู้ภาษาและความรู้ของประเทศนั้นก่อน และคุณต้องเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในประเทศนั้น พวกเขาถึงกับเปลี่ยนชื่อของชาวอิสราเอลให้เป็นภาษาบาบิโลนด้วย ดังนั้นชื่อของดาเนียลจึงกลายเป็นเบลเทซัสซา กษัตริย์แห่งบาบิโลนคิดว่า การที่เด็กๆจะได้มาเป็นคนงานของประเทศในอนาคต พวกเขาจะต้องเข้มแข็ง ดังนั้นพระองค์จึงประทานอาหารที่ดีและเหล้าองุ่นอันล้ำค่าแก่พวกเขา เมื่อคิดดูแล้วดูเหมือนดาเนียลและเพื่อนๆของเขาจะใช้ชีวิตค่อนข้างดีสำหรับนักโทษที่ถูกพาไปประเทศอื่นไม่ใช่หรือ ฉันคิดว่าผู้คนอิจฉาดาเนียลและเพื่อนทั้งสามของเขาที่อาศัยอยู่ในพระราชวังที่สวยงาม ได้รับการศึกษาที่ดีและได้รับประทานอาหารดีๆ แต่จริงๆแล้ว ดาเนียลและเพื่อนๆไม่พอใจกับการใช้ชีวิตแบบนี้ เพื่อที่จะดำเนินชีวิตในฐานะประชากรที่บริสุทธิ์ตามพระประสงค์ของพระเจ้า ชาวอิสราเอลจึงแยกแยะและกลั่นกรองสิ่งที่พวกเขากินและดื่มในแต่ละวัน อาหารของกษัตริย์ดูน่ารับประทานสำหรับทุกคน แต่ไม่ใช่อาหารที่พระเจ้าอนุญาตให้กิน ดังนั้นดาเนียลและเพื่อนๆของเขาจึงร่วมกันตัดสินใจครั้งสำคัญอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราถูกจับไปเป็นเชลยและพูดภาษาของชนชาติบาบิโลน และใช้ชื่อชาติบาบิโลน แต่เราก็เป็นประชากรของพระเจ้า เรามาลองใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์กันเถอะ พวกเขาตัดสินใจ ที่จะไม่กินอาหารดีๆและเหล้าองุ่นที่กษัตริย์มอบให้พวกเขา ใครก็ตามที่ถูกจับเข้าคุกคงคิดเรื่องนี้ เราแค่ต้องกินสิ่งที่ เราได้รับ เราจะรักษาน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยอาหารได้อย่างไร ดังนั้นการตัดสินใจครั้งนี้คงเป็นเรื่องยากมากสำหรับดาเนียลและเพื่อนๆของเขา ดาเนียลพูดกับหัวหน้าขันที เราจะไม่กินอาหารในวังหรือดื่มเหล้าองุ่นที่กษัตริย์จัดเตรียมให้ กรุณาให้ผักและน้ำแก่เราเท่านั้น เมื่อหัวหน้าขันทีเห็นเชลยพูดสิ่งนี้ พวกเขาคงจะโกรธมาก อย่างไรก็ตาม พระเจ้าทรงเปลี่ยนใจผู้รับใช้คนนี้ที่จะมองดาเนียลในแง่ดี แต่เขากังวล เขาคิดว่าถ้าดาเนียลและเพื่อนๆของเขาไม่กินเนื้อสัตว์และไวน์ดีๆ ร่างกายของพวกเขาก็จะอ่อนแอลง และกษัตริย์ก็จะลงโทษ เพราะไม่ดูแลพวกเขาอย่างดี ดาเนียลกล่าวว่า ให้เวลาเรา10 วัน โปรดสังเกตใบหน้าของเรา เพื่อดูว่าเราแตกต่างจากคนอื่นๆ ที่กินอาหารของกษัตริย์ เมื่อเรากินเฉพาะผักและดื่มน้ำเท่านั้น หัวหน้าขันที อนุญาตดาเนียลและเพื่อนๆของเขาปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระเจ้า ด้วยการรับประทาน แต่ผักและดื่มน้ำเป็นเวลา10 วัน หลังจากผ่านไป10 วัน ผู้รับใช้ของกษัตริย์ก็เห็นดาเนียลและเพื่อนๆของเขา และเห็นเด็กคนอื่นๆที่รับประทานอาหารของกษัตริย์ พวกเขาดูดีขึ้น พระเจ้ายังประทานสติปัญญาแก่ดาเนียลและเพื่อนๆของเขามากขึ้นอีกด้วย มันเจ๋งมากเลยใช่ไหม บางทีอะไรคือสาเหตุที่ดาเนียลและเพื่อนๆของเขาสามารถรักษาปฏิญาณที่ยากลำบากนี้ไว้ได้ ไม่ใช่เพราะเขาเชื่อในพระเจ้าและมีเพื่อนที่อยู่กับเขาหรือ